สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ เชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยานะครับ ในเวลา 5:02 นาทีนะครับ คิวฟาร์มนี้เป็น 5218 นะครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้รถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนผู้ที่กระดานที่สองราการเดินรถด่วนพิเศษขบวน14ต้นทางเชียงใหม่ปลายสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ตอนนี้ก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยานะครับ
ขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วลงสถานี รังสิตดอนเมืองปลายกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่สถานีอยุธยาครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่สถานีอยุธยานะครับ ตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับให้สัญญาณนะครับ ปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับ สถานีรังสิต ดอนเมืองและสถานีปลายทางนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปนะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยา เป็นขบวนรถชานเมือง เลขที่ 214 ต้นทางจากสถานีชุมทางบ้านภาชี ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
3 ขอบคุณค่ะ Attention please.